สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ วันนี้จะพามาชมนะครับ พระเครื่องหลวงพ่อคูณปริสุทโธ เป็นพระเนื้อผงนะครับ ปี 2536 นะครับ มีทั้งหมดอยู่ ประมาณตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ 30 ได้นะครับ เหลือประมาณ 30 ได้ เป็นพระที่เก่านะครับ ถ้าเราดูลักษณะทั่วไป ก็จะเหมือนเหรียญรุ่นเทพประธานพรนะครับ คล้ายๆกับเหรียญหรือเหมือนกันเลยนะครับ กับ เทพประธานพรนะครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ องค์นี้ก็มีรอย นะครับชำรุดเสียหาย นิดนึงนะครับ บิน นะครับ ประมาณนี้เลยครับ นี่ครับ ด้านหลังก็จะประมาณนี้ครับ ด้านหลังเขียนว่าอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาวัดบ้านไร่นะครับแท้ทันแน่นอนครับ ผมมี เดี๋ยวแกะให้ดู หาองค์ที่สภาพสวยๆมาให้ดูกันนะครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ ใครอยากเช่าซื้อเช่าหาแบ่งมานะครับ บอกมาเลยนะครับ500นะครับ500รวมส่งนะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ500รวมส่งครับผม นี่ครับ แท้ทันแน่นอนนะครับแท้ทัน1,000,000%นะครับท่านใดที่ชอบสะสม มาแบ่งได้เลยครับเหลือประมาณ20แล้วนะครับ20องค์สุดท้ายนะครับนี่ครับโอเคนะครับใครชอบก็ทักมานะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับหลับฝันดีทุกๆท่านขอให้มีโชคมีชัยในทุกๆวัน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม